มากัน
เอาละครับดูนะครับว่าใครจะเบียดใครนี่นะขาทิ่มตรงๆก็ถือว่าน่ากลัวแล้วครับ
โอ้โห โอ้ กัน ว่าจะได้ฟังเสียงระฆังยกสุดท้ายหรือไม่ครับเริ่มแล้วครับยกที่2
ให้ก่อกลับอย่างเดียวนะยกที่ผ่านมานั้นก็จระเข้ฟาดหางไปด้วย
โอ้ยนี่ไงมาศอก
เอา
เข่าเอาคืนหมัดขวาเอา
โอ้โห
ในตีไม่ตีตีไม่ตีตีเข่าขวาครับใหญ่กว่าสักอย่างอ้าว
ไอ้ เสียเข้าไปโอ้
เข้าไปโดยเฉพาะวงในลูกขวางนะทำผลงานได้ดี
โอ้โอ้
เดี๋ยวดูครับตามใบสั่งหรือเปล่า
เอา เบียด
50,000 ต่อยท้องเตะขาครับหมัดซ้ายไม่โดนดาเนียลเสียบซะเลยครับหมัดซ้าย
โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้
เอาใส่ไม่ยั้งแล้วครับตอนนี้ครับใส่อย่างเดียวครับโอ้โหโดนเหมือนกันนะครับโดนเหมือนกันอยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่ทำเขาได้
เอา หมัดมาสับศอกอัวที่หัวตามมาอ๋อยังไม่ยอมยังไม่ยอมยังไม่ยอมเอาศอกอะไรไม่รู้แต่ว่าโดนเหมือนกันเมาแต่ไม่ต้องดื่มก็เมาได้ครับผมเอาหน้าลอย
โดนได้หรือเปล่า
เอาเลยครับ
ลอยแล้วรีบปิวขึ้นฟ้าโอ้โห
โอ้โห
เล็งแล้วครับเตะจ่อล่างไปหมัดซ้ายหมัดซ้ายหมัดขวาวรจักรเล็ก
เขี่ยไปโอ้โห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  น้ำกระจาย
นี่ครับโดนเตะเข้าไปอีกคนต่อยอีกคนเตะครับ
เบียดเข้าไปครับแต่ว่าอยู่ด้วยหัวใจนี่ทั้งฟาดทั้งเคาะมาเบียด้
โอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยสามพันโอ ย ลุยเข้าไป
ดาเนียลเดินเข้าไปโดนต่อยท้องไม่สนใจไม่สนใจ
ในช่วงต้นยก้
โอ ยเจอต่อหรือเปล่าเอ้าบวกเข้าไปตรงนี้
ใน
6 นาทีแต่ว่าแหมผมรู้สึกตะกิดตะกิดว่ามันจะไม่ถึง6 นาทีแล้วซ้ายไป
เอาแล้ว
ยังได้เปรียบอยู่นะยังเดินโอ้โหเดินไปจูบบัตรตรงนี้โอ้โห
ผมยอมไปตีให้ได้แล้วกันเอาตีผมไม่น็อกเบียดเข้าไปนี่นะครับ
อย่าเผลอ อย่าเผลอนี่ไงมาซ้ายอย่าเผลอมาซ้ายเอาแลกมาโอ้โหเอา
มีหมัดซ้าย คอยบุกครับ ทั้งศอกทั้งหมัดโอ้
โอ้โหเอาสิไม่ยอมเอา
โห เอา โดนเอามาเนี่ยมาแลกกันวรจักรเล็กบอกโอ้ย
บวกไปอีกเอาบวกไปบวกเอาดิ
กรรมการรวมคะแนนแล้วก็หันไปชูมือให้ดาเนียล เพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับนักชกจากประเทศสวีเดนนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกเร้าใจ